สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็อันนี้เที่ยงวันแล้วนะคะ ดูนาง ดูนางค่ะ นี่ค่ะ หอยทากค่ะ คุณปู่คุณทวดหอยทากอีกแล้วค่ะ มาอยู่บนกระถาง ถุงผัก กระหล่ำปีย่าจ๋านะคะ อันนี้เที่ยงวันละนางคงกินอิ่มแล้วคงไปหาที่หลบไม่ทันแล้วค่ะ คงกลับบ้านไม่ทันค่ะ เพราะว่ามันร้อนเนาะเดินไปตรงไหนมันร้อนเลยนางก็เลยมาแอบอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งใบเขาปิดอยู่อย่างเงี้ย นางก็มาแอบอยู่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวค่ะ นี่เที่ยงวันนะคะ สงสัยกินอิ่มจัดแล้วก็ไปกลับไม่ทันแล้ว กลับบ้านไม่ทันแล้วค่ะ มันมันสายแล้วมันแดดแล้ว ก็เลยแอบหาที่ร่มๆแอบนะคะ ดูค่ะ เที่ยงวันแล้วย่าจ๋ามารดน้ำก็เลยมาเดินมองแปลงผักว่าย่าจ๋าจะขยับอะไรตรงไหนดี ค่ะ อ่า เจอทุกวันเลยค่ะ หน้าฝนบ้านย่าจ๋ายังไม่เคยเจอหอยทากเยอะขนาดนี้นะคะ นี่นี่จะเข้าหน้าร้อนแล้ว เปิดตรงไหนก็เจอ เดินไปตรงไหนก็เจอนะคะ หอย เดี๋ยวย่าจ๋าจะติดเที่ยวบินให้เขาแล้วนะคะค่ะ พามา ดูนะคะ เที่ยงวันกลับบ้านไม่ถูกนะคะ เที่ยงวัน กลับบ้านไม่ได้นะคะ แดดร้อนก่อน หากินตอนเย็นตอนมืดตอนกลางคืนแล้วพอเช้ามาอิ่มจัดกลับไม่ทันนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็พามาดู คุณปู่หอยนะคะ คุณปู่คุณทวดหอยทากนะคะ แต่ตัวเล็กกว่าวันนั้นค่ะ ตัวเล็กลงมาหน่อยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ๊จ๋าก็ไม่มีอะไรมาก <laughs> เดินตรวจแปลงรดน้ำผักเสร็จมาดู เจอค่ะ นี่ค่ะ ชีวิตเกษตรกรไม่ใช่เกษตรกร ชีวิต ชาวรักการปลูกแบบอินทรีย์นะคะ เดินลงแปลงทีไรก็จะเจอนู่นเจอนี่ตลอดเวลาอย่างนี้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็มาแค่นี้นะคะ พามาดูคุณปู่คุณทวดหอยทากนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ